สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 มีนาคมนะคะ คุณได้ 8 ถ้วย เขาเป็น 8 เหรียญนะคะ 8 กับ 8 แต่ 8 เหรียญเขาเนี่ยขึ้นกับหัวนะคะ เอาวันนี้นะคะระมัดระวังเลยนะคะสำหรับคุณนะคะกับคนรักเนี่ยอาจจะมีเรื่องมีปัญหากันนะ แล้วก็ปัญหาตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าปล่อยไปตามอารมณ์นะคะ มีโอกาสจะประชดประชันกันนะคะ ยุติความสัมพันธ์นะคะ เดินหนีหรือว่าการห่างเหินกันการแยกกันอยู่ได้เลยนะคะ ตัวคุณ8ถ้วยเหมือนคุณจะเป็นฝ่ายบอกเลิกด้วยซ้ำนะคะ ในปัญหาช่วงนี้แล้วก็ตัวเขา8เหรียญก็หมายถึงคนที่ เหมือนกับถอยไปก้าวหนึ่งอะนะคะ จากที่ให้ความรักสม่ำเสมอพอมีปัญหากันก็เหมือนกับหยุดให้ความรักหรือว่าเกิดความไม่แน่ใจนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักอะก็ไม่ควรจะใจร้อนใส่กันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พลังงานมันไม่ค่อยดีอะไรลี่ขึ้นมาด้วยก็แปลว่าเรื่องที่จะทำให้ผิดใจกันเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะดูให้ดีก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อแบบนั้นแล้วก็ตัดสินใจเลิกกันละกันเนาะ มีพลังงานชิลเด้นนะคะซึ่งแปลว่าสุดท้ายแล้วยังสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะใจเย็นๆนะคะ อย่าพูดอะไรที่จะทำร้ายจิตใจกันถึงขั้นต่อกันไม่ติดละกันนะคะ